สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกๆหลานๆเพื่อนๆลุงใหญ่ก็จะพามาปลูกถั่ววันนี้หลังจาก กลับมาจากดักกุ้ง แต่ลุงใหญ่จะปลูกถั่วนี้นะครับ พี่น้อง ถั่วอะไรรู้ไหม ถั่วฝักยาวสีม่วง ปลูกหลังจากปลูกถั่วก็จะพาเดินดูที่ปลูกไว้แล้วมันก็มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวลุงใหญ่จะปลูก ไว้ก่อน จะใส่2หรือ3ดีจะใส่2ก็กลัวมันตาย เอา3แล้ว3 เม็ด 3 เม็ดก็จะเปลืองไปอีกละ เอา2ดีกว่า ไม่ครบหลุมอีก เอาสัก2ก็แล้วเนาะพี่น้องเพื่อนๆมาช่วยลุงใหญ่ปลูก ชวนทุกท่านมาช่วยกันปลูกครับปลูกผักไว้กินกันเองเหลือกินก็ขาย เหลือกินก็ขาย ไม่ขายก็แจกญาติพี่น้อง ลุงมันอยู่เฉยไม่เป็นเนาะ ชอบปลูก มาช่วยลุงใหญ่ปลูก เดี๋ยว ปลูกถั่วอีกสักหลุม2หลุมจะพาไปเดินดูผักที่ปลูกไว้ก่อน มาญาติพี่น้อง มาตามลุงใหญ่มา นี่แตงก็ปลูกไว้ด้านนี้นะครับ ฟักทอง นี่ฟักทอง ฟักทองนี่ฟักทองแปะคอนี้ฟักทองกินลูกแต่กระเดือดยอดขายได้ นี่ก็ ถั่วฝักยาว ของลุงใหญ่ ปลูกอย่าให้มันขาดรุ่นนะพี่น้อง ถ้าขาดรุ่นแล้วเราจะไม่มีถั่วสมมติว่า เขาจะซื้อถั่วเราอ้าวถั่วหมดเพราะว่า ขนาดลุงใหญ่ปลูกนี่มันก็ยังไปไม่ถึงเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพี้ยมันลงมันหงิกมันงอเก็บไม่ได้พี่น้อง จะทำยังไงดี อันนี้ ฟักทองกินยอด ก็มีลูก ฟักทองตัวนี้กับฟักทองกินยอด มีลูก แต่ว่าก็เก็บขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง มีลูกเล็กๆตรงนี้เนี่ยมีก็ จะโตเปล่าไม่รู้อันนี้สงสัยจะไม่รอด ไม่เป็นไร พวกนี้ก็ผักกาดขาวครับนี่ กำลังงามเลยเดินลุยแปลงผักให้พี่น้องดูเลย ไปลุยไปกับลุงใหญ่ อย่างนี้ ไป มานี้ด้านนี้พาชมสวน พาชมสวนลุงใหญ่ครับ อันนี้ก็ถั่วพู กำลังออกดอก ถั่วพู มานี่ก็ เอาฟางมากบ ก็มีกอข้าวมีข้าวขึ้นเป็นอย่างนี้ก็เลยลุงใหญ่ไม่ถอนทิ้งสงสารข้าวเก็บไว้งี้แหละ ไอ้นี่ก็ อะไรนะ ใบเมืองรัก ก็ โหระพาปลูกไว้คู่กันกลัวมันเหงาไม่ใช่อะไร นี่ มาด้านนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวกอใหญ่แล้วล่ะผมถอน ไปดองอยู่เรื่อยมันเหลือแค่นี้ไม่จะเอาไปดองอีกแล้วล่ะเพราะว่ามันแก่แล้ว เนี่ย แล้วนั่นก็เป็นคะน้า ของลุงใหญ่ มาด้านนี้ ลงมาข้างล่าง มา พวกนี้ก็เป็นตะไคร้ ลุงใหญ่ ตะไคร้ลงมานี่ก็จะเป็น ยายมาเปิดน้ำไว้หรือเปล่า ที่แม่เปิด มันจะเป็นตะไคร้ อันนี้ก็ถั่วฝักยาว กำลัง จะถอดยอด ลงมาด้านนี้ก็จะเป็นฟักทองอีกรุ่นหนึ่ง ทีนี้ก็ลงมานี่ก็เป็นบ่อปลา ในนี้ปลาบ่อปลานี้ น้ำน้อยๆครับเราเพื่อน ปลาเยอะมากครับ คลิปนี้ขออนุญาต จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากลาก็ อย่าลืมล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ลุงใหญ่หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ